อะไร ถุงสุ่มยางรัดผมมาดูมาดูมีสีอะไรบ้าง มีสีชมพู สีน้ำเงิน สีส้ม สีม่วง สีแดง ลองดูว่าน้องฟางข้าวจะได้สีอะไร เอาเปิดเลย เปิดเลย เปิดเลย หนึ่ง สอง ฉีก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 ดูฉีกดูฉีกดูพี่ให้อะไรฉีกดูฉีกดู
ได้กระดาษ
หนึ่งสองสามมีอยู่ในนี้ มีอยู่ในนี้ มีสองชั้น มีสองชั้นนะทุกคน มีสองชั้นให้ลุ้นด้วย ว้าว อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย
กดติดตามให้ฟางข้าวด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พี่ FC ทำถุงสุ่มตุ๊กตามาให้น้องฟางข้าว เย้เย้
ถุงสุ่มสกุชี่ผลไม้พี่ทำให้น้องฟางข้าวนะคะ พี่ทำกับน้องเดย ถุงสุ่มยางมัดผมให้น้องฟางข้าวนะคะ พี่ตั้งใจทำมากเลยค่ะ ถุงสุ่มตุ๊กตาที่ตั้งใจทำให้น้องฟางข้าวเลยนะคะ ถุงสุ่มสกุชี่ผลไม้พี่ทำเองตั้งใจทำให้น้องฟางข้าวเลยนะคะ ถุงสุ่มเบบี้ทีวีหนึ่งที่ตั้งใจทำให้น้องฟางข้าวนะคะ พี่อุตส่าห์ทำกล่องสุ่มใหม่เป็นกล่องสุ่มสกูชี่ แล้วก็มีกล่องสุ่มซองสุ่มพวงกุญแจด้วยนะ พี่อุตส่าห์ทำให้นะฟางข้าว
นี่น้องฟางข้าวจะแกะดูนะ ว่าพี่ๆให้อะไร มาดูเลย อันแรก อันแรกของพี่สุรีพี่สุรีให้อะไร ถุงสุ่มยางรัดผม มาดูมาดูมีสีอะไรบ้าง มีสีชมพู สีน้ำเงิน สีส้ม สีม่วง สีแดง ลองดูว่าน้องฟางข้าวจะได้สีอะไร เอาเปิดเลย เปิดเลยหนึ่งสองฉีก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 ดูฉีกดูฉีกดูพี่ให้อะไรฉีกดูฉีกดูเอาออกมาดูเลยค่ะ
ได้กระดาษ
หนึ่งสองสามมีอยู่ในนี้ มีอยู่ในนี้ มีสองชั้น มีสองชั้นนะทุกคน มีสองชั้นให้ลุ้นด้วย ว้าว อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อะไร อะไรเอ่ย ว้าวยางรัดผม ว้าวยางรัดผมสีชมพูน่ารักไหมคะทุกคน น่ารักไหมคะ ว้าวเห็นไหมคะ
จะได้เอาไปโรงเรียนแล้ว
จะได้ไปโรงเรียนแล้ว โอเค
ต่อไปอันนี้
ต่อไป มาดูอันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้ของพี่
ตะกะเต
ถุงสุ่มจากพี่ปาป.3 พี่ปาป.3 จะให้อะไรน้องฟางข้าวเปิดเลยค่ะฉีกเลยค่ะ ฉีกเลยค่ะฉีกเลยค่ะ ไหนไหนเอาออกมาดึงออกมาดึงออกมา ว้าวดึงมาดึงมาดึงมามีอะไรบ้างมีอะไรบ้างมี ชู มีช็อกโกแลตด้วยมีช็อกโกแลตมีอะไรนี่อันนี้คืออะไร ขนมด้วยอุ้ยเอาขนมให้น้องด้วยนะคะทุกคนมีตุ๊กตาด้วยเห็นไหมคะตุ๊กตา ดูในนี้มีอะไรในนี้มีอะไร ในนี้เขาบอกว่าซองสุ่มจิ๋วแบบปริศนาว้าย ซองสุ่มจิ๋วแบบปริศนานะทุกคน
ไปเกะกันไหม
power putter ด้วยนะ
แม่ไปเกะกันไหมอ่ะ
ไม่รู้ในนี้เป็นอะไรเนาะเอาฉีกเลยค่ะ1 2 3 1 2 3ฉีกเลยฉีกเลยฉีกเลย ข้างในก็ได้ฉีกเลยฉีกเลย แค่ว่าข้างบนนะ ฉีกตรงกลางเลยฉีกตรงกลางเลย Butter Blossom น่าจะสีเขียวนะคะนี่นะ ได้ตุ๊กตาสีเขียวนะคะเสื้อเขียวนี่น่ารักด้วยน่ารักด้วยนะคะเนี่ย น้องฟางข้าวพี่ให้นะต่อไปของพี่ พิมพ์ของพี่พิมพ์ให้อะไรเนาะสกุชชี่ผลไม้ว่าอย่างนั้นอ้าวฉีกเลย ฉีกเลยสกุชชี่ผลไม้
ต่อไปข้อ
ฉีกเลยฉีกเลยฉีกเลย
ฉีกข้างหลังเลย
เลยฉีกเลย ฉีกเลยสองนี้ของพี่พิมพ์จะได้อะไรนะ ว้าวสกุชชี่ทำเองนะคะทุกคนอันเนี้ยเป็นสกุชชี่พี่เขาทำเองให้น้องน่ารักไหมคะเนี่ย ทำเองบีบได้นะทุกคนนะนี่เป็นความคิดสร้างสรรค์ของเด็กน้อยนะคะ
ต่อไปเราดูวันนี้กัน
ทำเองด้วยกระดาษทำให้น้องนุ่มๆบีบได้ด้วยนะคะเนี่ยสกุชชี่ทำเองของพี่พิมพ์ ต่อไปของพี่ของใครของใคร
ของพี่บี
อันนี้จากพี่พาวนะคะขอให้โชคดี น้องฟางข้าวขอให้โชคดีนะคะพี่พาวให้นะลูกนะ
แกะเลยแกะเลย
ทีนี้ เดี๋ยวดูข้างหลังเขาบอกว่ามีอะไรบ้าง
อะไร
มีเสือมีจิ้งจอกมีแพนด้ามีกระรอกอ่ะพี่พาวจะได้ มีอะไรสุ่มน้องจะสุ่มได้อะไรในนี้เปิดดูเปิดดู ว้าวมีอะไรมีอะไร ไหนพี่พาวให้อะไรเนาะแกะเลยแกะเลยแกะเลย แกะเลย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  ว้าวได้อะไรแกะเลยแกะเลยโอ้ต้องลุ้นหลายชั้นนะคะทุกคนต้องลุ้นหลายชั้นเลยค่ะมีชั้น2มีชั้น3ด้วยนะคะเนี่ย ไหนไหน มีการ์ดด้วยมีการ์ดด้วย การ์ดเขาบอกว่าอะไรลูกจิ้งจอกไว้อย่างนั้นนะมีการ์ดด้วยนะดูในของในนี้ว่าคืออะไรลูกของในนี้
ก็ แม่ตรงนี้
นี่ไง Baby Tee Baby Tee Baby Tee วาดเองนะคะทุกคนเนี่ยเด็กพี่เขาวาดเอง
ไหนพี่ที
Baby นี่แหละมั้งนะน่าจะเป็นการ์ดที่พี่ทำให้พี่วาดให้เองนะ Baby Tee ตาอะไรเนี่ย ตากิ้งตากิ้งนะคะทุกคน
ไม่ได้
มาดูนี่ของพี่เผาของพี่เผาโอ้ไม่ใช่อันนี้ของพี่วาวาป.3 กล่องสุ่ม
ข่าว ถาม ชุม
ให้น้องฟางข้าวนะคะน่น้องฟางข้าวแกะเลยแกะเลยพี่วาวาจะให้อะไรลูกพี่วาวาจะให้อะไร ถุงสุ่มของพี่วาวานะคะทุกคนพี่วาวาจะให้อะไรแกะเลยแกะเลยแกะเลย แกะเลยแกะเลย ได้อะไรลูกได้อะไร ได้ช้างได้พี่ช้างน้อยน่ารักไหมคะนี่พี่ช้างน้อยดีใจไหมลูกดีใจดีใจดีใจในนี้คืออะไรบ้าง มีอีกยังมีอีกพี่วาวายังมีอีก โอ้นี่ไงรูปช้างมีการ์ดรูปช้างให้ด้วยนะคะ นี่มีการ์ดรูปช้าง
แกะเลยแกะเลย
แกะเลยแกะเลยดูเลยในนั้นมีอะไรคะในนั้นมีอะไรคะ
โอ้
ว้าวเป็นอะไรเป็นอะไรยก ออกมาเลยลูกเอาออกมา ออกมาเลยว้าว สายโซ่รูปหัวใจ นะคะพี่วาวาให้น้องนี่เอาเทลงนี้เลยให้พี่เห็นด้วย นี่สายโซ่ของเล่นรูปหัวใจ หลายสีนะคะพี่วาวาเอามาให้น้องเล่นดีใจไหมคะดีใจไหมคะ
ทอดแขนได้ไม่ได้
กล่องสุดท้ายกล่องสุ่มของพี่ไหนเนี่ยพี่ใครให้นะ กล่องสุ่มสกุชชี่พี่วาวาพี่วาวาอีกแล้วพี่วาวาให้อะไรตรงนี้ลูกเขาทำที่ขีดตรงนี้ 1 2 3ว้าว ว้าวป้า โอ้
เทลงไปเลย
เทลงไปเลยพูดโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไปเลย
อันนี้ secret เลยนี่ secret คืออะไรนี่ secret คืออะไรน้องฟางข้าวเปิดดูซิ secret คืออะไร มีการ์ด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โห ได้โคจี้อีกแล้ว
ไหน secret เป็น squishy squishy รูปอะไรเนาะนี่พี่วาวาทำให้ทำเองนะคะเด็กๆเขาทำเองนี่น่ารักน้องก็บีบได้เล่นได้ด้วยนะคะ นี่นะอันนี้ squishy รูปดาวนี่ อันนี้ squishy รูปอะไรส้มหรือเปล่าหรืออะไรคะ อันนี้ squishy ใน squishy ที่เขาทำเองจากกระดาษนะคะทุกคนเนี่ยที่
อันนี้แกะ
FC เขาทำให้ FC เขาทำให้น้องนะคะนะรูปอะไรนี่สตรอเบอรี่น่ารักสวยนะคะ squishy สตรอเบอรี่ก็มีหลายอย่างพี่วาวาทำให้นะคะดีใจไหมลูกดีใจได้ถุงสุ่มตั้งเยอะแยะเลย
ดีใจ
squishy ทำเองพี่เขาทำให้เยอะแยะเลยนะคะลูก
นะ
มีทั้งตุ๊กตาจริงๆแล้วก็สกุชชี่ที่พี่ทำให้
มีอันนี้ก็มีมัดผมด้วยนะ
มีมัดผมด้วยนะน่ารักไหมลูกน่ารัก
อันนี้ก็มีหัวใจด้วยนะคะ
มีสกุชชี่หัวใจด้วยนะคะ
นี่อันนี้ก็มี
ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC มากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ฟางข้าว channel